สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะฮะผมอยู่ในเกมใหม่เลยนะครับ ชื่อว่าเกม WEED SHOP ภาคที่สามนะครับ ครั้งแรกตั้งแต่เข้ามานะครับ เข้าเกมนี้มาเนี่ยรู้สึกว่าโอเคแหละว่ามันมันภาพมันดีกว่าเดิมนะครับ คือถ้าเป็นภาคสองเนี่ยไอ้หน้าร้านของเราเนี่ยมันจะเป็นถนนหน้าชายหาดแบนๆไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งภาคนี้มันก็ยังเป็นคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ผมจำชื่อชายหาดของมันไม่ได้แต่ว่าผมรู้แค่ว่ามันอยู่ที่ แอล เอ นะฮะ ก็ภาคนี้นะฮะ ดูสิ ตึกราบ้านช่องก็คือ เนี่ย มันก็ดูเป็นเมืองมากขึ้นนะฮะ ถึงเราจะ เฮ้ย เราเดินมาได้วะ เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่เคยสำรวจแมปนะฮะ ว่ามันเดินไปได้ได้ไกลแค่ไหนอะไรยังไง อ่า ตอนนี้เราแสดงว่า เนี่ยมัน มันเข้ามาได้ประมาณ เอ่อ หนึ่ง สอง อุ้ย ก็หลายห้องอยู่นะ เกือบบล็อกอะ เข้ามาได้เกือบ เกือบบล็อกหนึ่งนะฮะ แล้ว เอ็น พี ซี ก็คือมีหลากหลายมากขึ้นนะ จากเมื่อก่อนแบบ pattern เดิมๆประมาณแบบ ห้า pattern เจ็ด pattern อันนี้ก็คือแบบ เออ ดูแบบดูหลากหลายมากขึ้นนะนะฮะ แล้วก็มีร้านรวงอะไรมากมาย อ่า ก็โฆษณากันไปนะฮะ ทีนี้เราจะไปทำ quest ต่อนะฮะ คือเราเริ่มเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย เราก็นี่คือร้านของเรานะฮะ ซึ่ง อือหือ มันซมซ่อได้ใจนะฮะ เพราะฉะนั้น คือคิดว่าน่าจะ น่าจะมีบริการในนี่หรือเปล่า เก็บแบบทำความสะอาดอ่ะ อ๋อใช่ลืมรดน้ำ แล้วภาคนี้นะครับ เวลารดน้ำเนี่ย เหมือนน้ำมันตกมาจากสวรรค์นะ <laughs> แต่คือมันไม่มีอะไรนะเว้ย มันไม่มีท่อ ไม่มีปั๊มเลย แต่เวลารดน้ำแล้วน้ำมันไหลออกมา อันนี้เราต้องทำ quest ของมันก็คือ อันนี้ยังเป็นช่วงสอนเล่นละมั้ง คือมันบังคับให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้ ยี่สิบ กรัมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็รอมันโตแป๊บหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องรอ เราจะตัดไปเลยนะครับ ปุ๊บ อ่ะ โอเค มันโตแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมเก็บเกี่ยว เราก็กดตัว C นะครับ คลิกแล้วก็กดตัว C เก็บเกี่ยว เมื่อเราได้ครบหมดแล้วปุ๊บ เรา มันให้เราออกมาคุยกับเพื่อนนะฮะ แล้วดูเพื่อนเรายืนดิ ดูหน้าตามัน เอ้ย ว่าไงเพื่อน <laughs> แล้วดู ดู ดูเซไปเซมา <laughs> โอ้โห มึงไหวปะเนี่ยเพื่อน มันชื่อ เอ่อ The Dude เจ อาร์ นะฮะ Dude Junior โอเค หลังจากที่คุยกับมันนะ มันบอกว่า เราก็พูดประมาณแบบเราจะขายได้ยังไงในเมื่อแบบ เออ เราไม่มีลูกค้าเลยอะไรเงี้ย มันก็บอกว่าให้เราไปหาเพื่อนมันนะครับ ไอคนที่มันออกกำลังกายอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอตอนเราแบบเริ่มมีเงินก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยแจกแจกสาวๆนะฮะ <laughs> มันให้อะไรเรามาไม่รู้อ่ะ แล้วเราต้องกลับไปคุยกับไอ้เพื่อนเราไอ้ดูด ดูดจ้าโอเค หลังจากที่คุยกับไอ้ เอ็น พี ซี รู้เรื่องนะครับ มันบอกว่ามันก็พูดประมาณว่าแบบ เฮ้ย นาย ฉันรู้ว่ามันยาก แต่นายก็ต้องลองนาย นายก็ต้องลองขายดู แล้วก็มันจะมีพวกแบบลูกค้าที่แบบปากต่อปากว่าของนายดีอ่ะ เออ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีลูกค้ามากขึ้น แล้วมันก็เหมือนกับให้เราอ่ะขายให้ได้สองออเดอร์ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเออ ว้าว หน้าตาดูโหลๆ ถ้ายืนดูไม่ค่อยเซ็กซี่ แต่ว่าการแต่งตัวของเจ๊นี่ก็ใช้ได้นะ มันบอกว่ามันจะมีของขวัญรอให้เราด้วยนะ แต่เราจะขายยังไงอะ Deal on the boardwalk มันบอกให้เราเดินขายเลยอะว้าว เจ๊แต่งตัวสวยนะเนี่ย ไม่ถูกใจเหรอ What เจ๊เขาไม่ถูกใจว่ะ แล้วคนนี้ล่ะ เจ๊ลองสินค้าของผมหน่อยไหม No อีกแล้วเหรอ Hey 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 dude do you want to some Yeah เจ๊ดูขอบตาแดงๆนะเป็นอะไร feel ไม่ค่อยดีใช่ไหม ลองดูอันนี้มันโอเคว่ะ แต่ว่ามันแบบ มันคือถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจเนี่ยเขาจะถามเลยนะว่าเขาจะซื้อสามารถซื้อไอเนี่ยได้ที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหมใส่เสื้อสี่สองศูนย์ไฮเวย์ คุณพี่ผมมีสินค้าชิ้น no man โอ้โห ยังไม่ทันคุยเลยเลย พี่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  แหมนักกล้ามอย่างเราใช่ไหมมันต้องมีสมุนไพร <laughs> ผมมีของใหม่มาเสนอ no น่าแมนพี่น้องสาวคนสวย ผมมีของขวัญมาแจก ว้าว แจ่ม น้องสาวไม่สนใจแลกเบอร์โทรกับพี่ไหมจ๊ะ น้องสาว อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้ คนนี้ เอ้ย คนนี้ก็ได้ น้องสาว สนใจ ฮ่า ยังพูดไม่ทันจบประโยคเลย โอ้โห พี่เบิก พี่เบิก เดี๋ยวแหมเดินมา แหมขอบคุณอย่างนี้ ผมมีนะครับ สนใจไหม ถ้าสนใจก็จัดไป นี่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  ผมมีขาย โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาคุยกับคนนี้ครับ โอเค เหมือนให้เราหาเคาน์เตอร์นะฮะ ว้าว เอ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่มีเงิน อ๋อ โอเค พี่นักกล้าม ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีเคาน์เตอร์เนี่ย เรา เออ เราไม่น่าจะต้องที่จะต้องมาแบบว่า เร่ขายของอย่างเงี้ย อ๋อ ไอ้นี่มันหมดตัว นี่คือร้านของมัน แล้วมันก็โดนยึดไปแล้ว แล้วเดี๋ยวกลับไปแต่งร้านเราก่อน ค่อยว่ากัน เฮ้ย มันเข้าไปทำอะไรในร้านกูอ่ะ มันผมเห็นมันเดินออกมาจากร้านเรานะ ถามจริง นี่คือเขาเคาน์เตอร์ว่ะ อ่ะ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้วะ ทีนี้ผมว่าผมจะไปซื้อเมล็ดเพิ่ม หนึ่งเมล็ดมันสามสิบบาทเลยเหรอ แพงจัง อ่ะ เมล็ดละสามสิบเหรียญ แพงแพง เราต้องทำการ เออ ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ ถามจริงลูกค้าจะมาจริงอ่ะ ขยะ ขยะเต็มร้านกูอย่างนี้เนี่ยนะ โอ้โห กูต้องมาทำความสะอาดอีก ทำความสะอาดได้แค่นี้จริงดิ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเอามันมาตั้งนอกร้านได้หรอวะ ไม่ได้วะ มันตั้งได้แค่ในร้านอ่ะ นี่เป็นไง เกะกะลูกค้าไปปะวะ Make shop sale progress สามเซล คือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าเราจะแย่ ก็เหลือจอยสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีลูกค้าเลยอ่ะ ผมยืน ได้แค่ยืนรอ ทำยังไงถึงจะมีลูกค้า อืม เมื่อไหร่จะขายออก ทำยังไงดีอ่ะ มันไม่ยอม ไม่ยอมเข้าไปซื้อกันเลย